กลางป่าช้าเก่าทางภาคอีสาน มีสำนักชื่ออาสมโพธิญาณตั้งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด ห้อมล้อมด้วยต้นยางใหญ่ที่ยืนต้นแห้งกรัง มีศาลาไม้ใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ที่นั่นพระอาจารย์เทวินเป็นเจ้าอาวาส พระที่ครั้งหนึ่งเคยมีชื่อเสียงเรื่องเทศเก่ง ปากหวาน ชี้กรรมชี้เวรคนได้ จนชาวบ้านจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาหา บางขอให้รักษาโรค บางขอให้ทำนายโชค บางมาขอหวย เขาเทศเก่งนัก น้ำเสียงนุ่มนวล แววตาสงบ แต่ข้างในนั้นเต็มไปด้วยไฟแห่งอัตตาและราคะที่เผาใจ พระอาจารย์เทวินอ้างว่าตนบรรลุญาณ มีตาทิพย์ เห็นนรกเห็นสวรรค์ สั่งสอนคนให้หลงเชื่อว่า ผู้กราบครูคือผู้กราบพระพุทธ เขาให้ลูกศิษย์กราบรูปตนเองก่อนรูปพระพุทธรูป แล้วเก็บเงินทำบุญก้อนโต บางสร้างเจดีย์ บางสร้างพระแก้วโพสี ข้างหลังศาลามีห้องเย็นขนาดใหญ่ที่ท่านห้ามใครเข้า บอกว่าเก็บของศักดิ์สิทธิ์ไว้ แต่พระลูกวัดหลายรูปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา และเสียงพึมพำประหลาดคล้ายสวดมนต์กลับหัว แท้จริงในห้องนั้นมีศพของแม่ชีจันทรา ฆราวาสหญิงที่เป็นเมียลับของท่าน เธอตายระหว่างทำพิธีลึกลับที่พระอาจารย์เรียกว่าการดึงจิตขึ้นสวรรค์ ท่านเชื่อว่าจิตของเธอยังอยู่เพื่อคุ้มครองสำนัก จึงเก็บร่างไว้ในตู้เย็น แต่งหน้าทาปาก ประดับสร้อยลูกประกำให้ทุกคืน แล้วนั่งสมาธิพูดคุยกับศพเหมือนยังมีชีวิต โยมจันทรา เราจะหลุดพ้นไปด้วยกัน คืนนั้น พระรังสีมันพระลูกวัดหนุ่มแอบมองผ่านช่องประตู เห็นพระอาจารย์นั่งสมาธิข้างศพเน่าขึ้นอืด มือของศพพาดบนตักท่าน แสงเทียนสะท้อนดวงตาขาวขุ่นของร่างไร้วิญญาณ พระหนุ่มเกือบกรีดร้อง รีบวิ่งหนีออกมาอย่างสุดกลัว ไม่กี่วันต่อมา พระอาจารย์ประกาศสร้างพระแก้วโพสีองค์ใหญ่ตั้งงานกลางลาน บอกใครสร้างร่วมจะได้ไปดุสิตบุรี ยายบุญตาชาวบ้านแก่ ขายที่นาเพื่อถวายเงินสามแสนบาท หวังให้ลูกชายหายจากโรคหัวใจ แต่ไม่กี่เดือนต่อมา ลูกชายตาย พระอาจารย์กลับพูดเสียงเรียบ ตายดีแล้วได้ไปอยู่บนฟ้า คืนนั้น ยายบุญตาฝันเห็นลูกชายร้องอยู่ในที่มืด มือเต็มไปด้วยหนอน ร้องว่า แม่ หลวงพ่อหลอก ผมยังไม่เห็นแสงเลย ไม่นานเธอก็ตายตามด้วยโรคหัวใจ พระอาจารย์เทวินนั่งสมาธิในห้องเย็น คืนนั้นกลิ่นธูปลอยมาเอง เขาเห็นเงาหญิงชรากับเด็กชายยืนอยู่หน้าประตู ดวงตาแข็งกร้าว ทั้งคู่ค่อยๆละลายหายไปพร้อมเสียงกระซิบว่า สมาธิที่ไม่มีเมตตา เป็นไฟเผาใจ เวลาผ่านไป พระอาจารย์จัดพิธีถอนกรรมครั้งใหญ่ ค่าเข้าร่วมเกือบหมื่นบาท ผู้คนแห่มาแน่น หญิงสาวชื่อพิมพ์แขจากโคราชมาเข้าร่วม เพราะเชื่อว่าตัวเองมีเคราะห์หนัก พระอาจารย์พาเธอเข้าห้องลับแห่งสมาธิ สั่งให้เธอหลับตา นั่งขัดสมาธิ แล้วแตะหน้าผากพูดเสียงต่ำ เคราะห์ของโยมหนัก ต้องใช้พลังจิตของครูดึงออก เขาเดินวนรอบเธอในความมืด กลิ่นเทียนไขลอยอบอวน จู่ๆเขาถอดจีวรออกจนเปลือยเปล่า เอื้อมมือจะจับร่างหญิง เธอสะดุ้งลืมตาเห็นพระอาจารย์ในสภาพเปลือยท่อนบน ดวงตาเต็มไปด้วยราคะ เธอร้องสุดเสียงผลักเขาล้มไปแล้ววิ่งหนีออกจากห้อง พระอาจารย์ตะโกน ถ้าเจ้าปากพล่อย เจ้าจะตกนรก หญิงสาวตกใจจนเสียสติ ไม่กล้าบอกใคร ใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวและอาย จนสุดท้ายผูกคอตาย ทิ้งจดหมายไว้ว่า ฉันเห็นหลวงพ่อในฝันทุกคืน หนอนกัดตาท่านจนเลือดไหล ข่าวอื้อสาวเริ่มแพร่ไปทั่ว บางคืนมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังจากห้องเย็น บางคนเห็นพระอาจารย์เดินพูดคนเดียวในศาลา เหมือนคุยกับใครสักคน พระลูกวัดพากันหนีออกไป พระรังสีมันตัดสินใจแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่บุกตรวจพบศพแม่ชีจันทาในห้องเย็นจริง ร่างขึ้นอืดทรงกลิ่นคละคลุ้ง ใกล้ศพมีเงินซองบริจาคนับร้อยใบ พระอาจารย์ถูกจับสึก ถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงและอนาจารในคุก พระอาจารย์ยังยึดมั่นว่าตนบรรลุแล้ว บอกกับผู้คุมว่าอาตมาทดลองอยู่ในภูมินรกเอง แต่คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นยายบุญตากับลูกชายยืนอยู่ปลายเตียง ผิวไหม้เกรียม รอยยิ้มเย้ยหยัน เจ้าสร้างพระเพื่อหลอกพระในใจคนอื่น ตอนนี้เจ้ากำลังสร้างนรกของตนเอง คืนต่อมา เขาเห็นพิมพ์แขในร่างเปลือย ผิวเน่าเป็นสีเขียวคล้ำ เธอเดินเข้ามากอดแล้วพูดเสียงเย็น บุญใดไม่มีศีล ก็เป็นบาปในนามของบุญ เขากรีดร้องจนเจ้าหน้าที่ต้องมัดมือไว้ รุ่งเช้าพบตาย ใบหน้าไม่ดำ เมื่อวิญญาณหลุดออกจากร่าง เขาพบว่าตนยังนั่งสมาธิอยู่ในความมืด แต่แสงที่เห็นกลับเป็นไฟลุกทั่ว เขาได้ยินเสียงกรีดร้องรอบด้าน เสียงสวดกลับหัว นะมพุทโตพุทโตนะมพุทโต ด้านหน้ามีแม่ชีจันทรา นั่งอยู่ในร่างเน่าเปื่อย ดวงตาแดงก่ำ หลวงพี่ จิตหลวงพี่อยู่ในไฟนี้แล้ว เธอยื่นมือเน่ามาจับหัวเขา ความร้อนแผ่ซ่านจากฝ่ามือเข้าสู่กะโหลก เสียงกรีดร้องดังลั่น เขาพยายามภาวนาแต่นึกคำไม่ออก ทุกคำที่สวดกลายเป็นเสียงผีโหยหวน เขามองรอบตัวเห็นร่างพระนับพันนั่งสมาธิอยู่ในไฟ พวกนั้นร้องไม่ออก จีวรไหม้ติดเนื้อ เปลวไฟพ่นออกจากปาก ทุกตนคือผู้ที่หลอกคนด้วยธรรมเทียม เขารู้ทันทีว่า นี่คือแดนแห่งสมาธิวิปลาส เปลวไฟรอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นแม่น้ำโลหิตเดือด เขาถูกแรงบางอย่างดึงลงไป ร่างดำสนิทลืมตาไม่เห็นแสงใด มีแต่เสียงโลหะหล่นกระทบกันและกลิ่นไหม้คลุ้ง เขาร้องเรียกพระพุทธรูปแต่ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงหัวเราะของพินแขที่ดังรอบหู สมาธิที่เจ้าสร้างมันไม่ดับ มันเผาเอง เขาจมลงในสระเลือดเดือด หนอนเหล็กชอนชัยตามเนื้อ ลุกขึ้นมาก็เห็นเหล็กแดงถูกตีจนร้อนวาบ ทิ่มเข้ากลางอก เสียงโลหะทะลุเนื้อดังแกรก เขากรีดร้องแต่เสียงกลับเป็นเสียงสวดกลับหัวนมพุทโตพุทโตนมพุทโต ด้านบนมีสัตว์นรกร่างใหญ่หัวคนตัวควายถือค้อนเหล็กตีลงบนหัวเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขามองเห็นร่างของพระรังสีมันอยู่ด้านไกล ยืนมองด้วยน้ำตา วิญญาณของศิษย์ที่เขาหลอกต่างโผล่จากไฟเข้ามารุมล้อม เสียงพวกนั้นสวดเป็นจังหวะเดียวกัน สมาธิผิดศีล สมาธิผิดศีล ไฟพุ่งขึ้นสูง หมอดกินร่างจนเหลือแต่เถ้าดำ แต่จิตเขายังไม่ดับ เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในทุ่งหินร้อน มีแสงแดงเหมือนพระอาทิตย์พันดวง เขาเห็นกงจักรเหล็กหมุนอยู่กลางฟ้า ด้านในมีพระหลายร่างถูกกงจักรหั่นจนขาดเป็นท่อน เสียงร้องดังกระก้องไปทั่ว ทันใดนั้น กงจักรอีกวงหนึ่งตกลงมาบนศีรษะเขา เลือดสาดกระเซ็น เขารู้สึกเจ็บแต่ไม่ตาย ความเจ็บไม่สิ้นสุด ระหว่างนั้นมีเงาหญิงผมยาวเดินเข้ามาในไฟ นางคือแม่ชีจันทรา เธอยื่นมือมาแล้วพูดเสียงเย็น หลวงพี่อยากเห็นนรกใช่ไหม นี่แหละที่หลวงพี่เห็น เธอลากเขาไปข้างหน้า ที่นั่นมีแม่น้ำทองแดงเดือด อยู่เต็มไปด้วยคนจีวรไหม้กำลังถูกไฟลวก เขาเห็นหน้าแต่ละคนคือศิษย์ที่ตายเพราะเชื่อเขา ทุกคนจ้องมองด้วยความเกลียดชัง เขาพยายามกราบขอขมา แต่ไฟพุ่งขึ้นสูงแผดเผาจนดวงตาไหม้หมด เขาพยายามหลับตาเพื่อให้หนี แต่ทุกครั้งที่หลับตา เขาจะเห็นภาพหญิงสาวที่เขาพยายามล่วงละเมิด พิมพ์แขยืนอยู่ตรงหน้าในร่างเปลือยเน่าเปื่อยหนอนไต่ทั่วตัว เธอหัวเราะแล้วเอื้อมมือควักหัวใจเขาออกมา นี่คือผลของสมาธิที่เจ้าปลุกให้คนหลง เธอบีบหัวใจจนแตก เขาร้องลั่นแต่ไม่ตาย ความเจ็บไม่สิ้นสุด เมื่อไฟมอด เขาถูกโยนลงสระน้ำเย็นจัดจนแข็งตัว น้ำกลายเป็นน้ำแข็งพันธนาการเขา เสียงสวดกลับหัวดังก้องในหัวไม่หยุด เขารู้ว่ากรรมยังไม่หมด เขาจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะตระหนักว่าแท้จริงแล้ว ไม่มีสมาธิใดเหนือศีลและเมตตา หลายปีต่อมา อาสมโพธิญาณถูกปล่อยร้าง กลางศาลายังมีรูปปั้นพระอาจารย์เทวินตั้งอยู่ ใครเข้าใกล้จะได้กลิ่นศพโชยออกมาจากพื้น และในคืนวันพระใหญ่จะมีเสียงสวดกลับหัวลอยมานะมะพุทโตพุทโตนะมะพุทโต บางคนบอกว่าเห็นไฟสีแดงลอยขึ้นมาจากพื้น เห็นเงาพระนั่งสมาธิอยู่ในนั้น บางคนสาบานว่าได้ยินเสียงหัวเราะผู้หญิงผสมเสียงร้องโหยหวน ว่ากันว่าถ้าใครกล้าสวดมนต์ใกล้ศาลาในคืนวันพระ จะรู้สึกว่ามีมือเย็นแตะบ่าพร้อมเสียงกระซิบเบาๆในหูว่า เจ้าจะลงไฟกับข้าด้วยไหม แล้วลมเย็นจะพัดดับเทียนทันที เหลือแต่ความมืดและกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยอยู่ในอากาศ เหมือนเตือนให้รู้ว่า สมาธิที่ผิดทางไม่มีทางพาใครพ้นนรกได้เลย